เอิญนะจ้าเอิญในอากาศครึมๆได้ส้มตำเผ็ดๆคือสิสวงวะสวงวะจ้ะพี่น้องขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณน้องธัญญาหลายๆจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะไว้ขอบคุณมากมายนะจ้านครพนมครับบ้านเดียวกันกับ ตุ โอ้ว่าตุ้มว่าจันตุ้มวราพรจ้าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณไอ้คำคิดหลายๆขอบคุณขอบคุณทีมงานชาวชมรมมิจิรีเนาะขอบคุณขอบคุณชาวครีเอเตอร์ทุกคนพี่น้องจ๋า เลิฟเลิฟ พองพันกะสีว่าสิว่าหยังล่ะลืมแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋า พองพันว่าสิว่าหยังบุ ลืมขอบคุณไอ้คำคิดหลายๆขอบคุณขอบคุณทีมงานชาวชมรมมิจิรีเนาะขอบคุณขอบคุณชาวครีเอเตอร์ทุกคนพี่น้องจ๋า ตั้งแต่ตั้งแต่เห็นพ่อล้างจานพองพันยังบ่ทันได้เข้าไปหาพ่ออีกเลยสวัสดีจ้าพี่สวยเลือกได้ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่คนสวยจ้า แม่น้อยกับสวัสดีแม่ทาลีนีเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า แม่น้อยกับสวัสดีแม่อุไรด้วยนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้ายินดีล่วงหน้า มองเห็นแล้วพองพันจ้าขอบคุณมากมายนะจ้ารักๆกดๆคือเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้องจ้าเลิฟมากมายเน็ตมุนกระรอพอไปเนาะแม่เนาะเน็ตมุนกระถาต่อไปพี่น้องจ้าเฒ่าแก่ไปกินข้าวอยู่ รับงานจากพี่เพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าเฒ่าแก่ไปกินข้าวว่าซั่นเฒ่าแก่ไปกินข้าวปู้จ้ะเพิ่นเฮ็ดตึกอยู่พุ่นพี่น้องจ้ารถขาวๆเฒ่าแก่พันกะไลฟ์สดอยู่ที่สมุทรสาครเด้อจ้ะเด้อบ้านพองพันก็อยู่ขอนแก่นซิตี้จ้าพองพันอยู่ขอนแก่นซิตี้เด้อจ้ะเด้ออันตายายนอนหน้าจ้า ขอบคุณมาก เอามาเอามากินจ้ะแม่จ้ามักจ้ะ แม่อ้อยกับสวัสดีแม่ยุพาจ้าขอบคุณหลายๆแม่อ้อยสวัสดีแม่นิดจ้าสวัสดีค่ะน้องขอบคุณหลายๆจ้าแม่บอสใหญ่เด้อ บอสบอสบริษัทอย่าฝ่ามาแต่ว่าอันแต่ว่าบอสอันบอสคำคิดอย่าฝ่าไปเด้อ <laughs> บอสคำคิดอย่าฝ่าไปจ้ะแต่บอสอัน แต่ของเฮาเนาะขอบคุณหลายๆจ้าพอจะเลื่อนค่ะสวัสดีพี่คนสวยจ้าสวัสดีครับสวยเลือกได้ขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณสิบดวงตาปึกคาการมองเห็นของพันจ้า บ่ได้น้องจ้ากะสิเขาไปหาอยู่ดอกแต่ว่ากะสิเขาไปได้บ่กี่บ้านเนาะนอนเด็กบ่ได้จ้ะเพราะว่า ต้องต้องไปโรงเรียนเนาะพี่น้องจ้าต้องไปโรงแม่น้อยนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะน้องจ้อยว่าซั่นขอบคุณหลายๆจ้าแม่อ้อยเนาะ สวัสดีแม่น้อยจ้าแม่อุไรกับสวัสดีแม่น้อย ยาวไปจ้ายาวไป ถามหมู่ถาเพื่อนก็เนาะจะเนาะรอเพื่อนก่อนจ้าผู้ใดกำลังกินข้าวพักเบรกพักเที่ยงคือพองพันกะ พากันหากินถ้ามื้อนี้พองพันได้ตั้งค่าดอกกะเดี๋ยวพองพันทักหาเด้ออ้ายเด้อ ทักหาหลังเลิกงานจะพองพันเลิกงานหกโมงหกโมงครึ่งกับประมาณพูดไอแอนทักทายมาเพราะว่าพองพันเฮ็ดงานบ่สะดวกสิคอมเมนต์จ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพองพันก็จื้อกับการกับคอมเมนต์จ้ะพี่น้องจ้ะ จื้อจังไหนวะตีภาษาอีสานคำเวลางานพอพันแล้วเนาะพอพันมาสาจ้ะมื้อนี้เฒ่าแก่อยู่ต้องร้อยในจักหน้อยจ้ะ ยายายเกตพันธ์สวัสดีจ้าแม่วานสวัสดีแม่จุ๋มจ้าพ่อเจริญก็สวัสดีแม่จุ๋มจ้าสวัสดีจ้าป้าหมวยขอบคุณหลายๆจ้าคุณพ่อเป็นจังไดเนาะคุณพ่อมื้อนี้ได้ห่อข้าวต้มน้ำเพิ่นบ่จ้า คุณแม่บ้านได้ห่อข้าวต้มน้ำเพิ่นบ่บุญข้าวจากบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณคุณแม่นวลล่าลีด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าคุณแม่จ้าปังๆจ้าเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเมื่อเดิมห้าโมงพอกันแม่จ้า แม่วิไลกับสวัสดีแม่ดอกไม้จ้า แห้งจ้าขอบคุณเช่นกันจ้าขอบคุณเช่นกันนะจ้าตายายนวลหน้าที่มาเปิดคาการมองเห็นในปองพันเนาะ เลิฟมากมายคือเก่าเมื่อเดิมนะจ้ะเง่าไปคือเก่าช่วงพักเบรกพักทุกคนคือกันจ้ะเนาะแม่นพองพันจบแล้วกับพร้อมพร้อมสิไปกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนคือเก่าจ้ะ ขอให้หูข้าวเนาะมานอนบ้านผู้ใดไปจ้ะพี่น้องจ้ะก็กินเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกินจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ต้องฟ้าวจ้ะเปิดตาไว้เปิดตาไว้บ่คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ้ะพองพันก็สิไปเรื่อยๆจังซี่หลายตัวแต่ว่าก็เพิ่นก็สิบ่ได้ประมาณนี้เนาะตัวนี้เพิ่นก็ขี้อ่อนแฮงเนาะของตายายขี้อ่อนแฮงจ้ะเฮ็ดจังไดก็อยู่ตั้งทันหมองนักหมองนอนดีเนาะ ดีเฮียป้าหมวยขอบคุณมากมายจ้ะ แนวใดบ่ดีอย่าฟ้าเว้าออกไม่เด้อพี่น้องเด้อไปเว้าทางหลังบ้านจ้ะ <laughs> ไปเว้าทางหลังบ้านจื้อแล้วจื้อแล้วพองพันลองมาหลายแนวแล้วพี่น้องจ้ะลองเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นพุทธพระพุทธพัดขอให้เศรษฐีนั่นเกิดขึ้นในบ้านมิตรกีรีของเฮาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำทุกคนจ้ะพี่น้องจ้ะดีใจกับพ่อพ่อบ่เป็นหยังจะไม่นิดเนาะ บ่เป็นหยังจะไม่นิด เพื่อนเห็นนะก็ไปกอดเอาแม่นิดเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวก้อยเพื่อนไม่ได้เน็ตหมุนว่าซั่นไปเกี่ยวเอาแม่ล็อกแบบนี้จ้ะบ้านนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอาคารพาณิชย์ สั่นสี่สั่นสูงเลยจ้ะเนาะก็เลยสิเพิ่นก็เลยสิทุบห้องเล็กห้องน้อยออกจ้ะเพิ่นก็สิโดดในจักสตอรี่ยาวลงเด้ออันนี้ประสบการณ์จริงจากพองพันจ้ะเนาะประสบการณ์จริงจ้ะแม่ขอติดแดงสามมือ <laughs> แม่ขอติดแดงสามมือแม่ติดแดงย่าไปต้มไปหนึ่งมันก็แตกแม่จ้า คือกันจ้า ถ้ากินอย่างเดียวเนาะแม่เนาะถ้ากินอย่างเดียวจ้ะ พองพันสากบ้านเฮาเนาะบุญข้าวสากหรือข้าวข้าวประดับดินแม่จ้าพองพันก็จำจองบ่ได้เนาะอีสานอยู่จ้าแต่บ่เคยไปเฮ็ดบุญทางบ้านเจ้าของจ้าเทียแม่จ้าแต่ว่าเพิ่นสิบ่บอกว่าคลิปใด แต่ว่าพองพันติดคลิปใดว่าติดที่ติดแดงพองพันหูเลยจ้ะฉีกปลาร้าตอนจ้ะพี่น้องจ้าพองพันลงปลาร้าตอนปุ๊บติดแดงรับทราบจ้ะ ก็แต่พองพันก็บ่ได้ไปวัดดอกจ้ะเนาะก็บ่ได้ไปวัดดอกจ้ะก็สิถ้าใส่มือฮื้อพุ่นล่ะมื้ออื่นเพิ่นบ่มามื้อฮื้อจังค่อยสิถ้าใส่บาตรนะมาเปิดตาเปิดใจพองพันเนาะสองสามมื้อติดนี่ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะเขาไป เยี่ยมบ้านไปชมทงชมทาจ้ะนอนทงนอนทาจ้า สวัสดีเช่นกันนะจ้าตายายนอนหน้าขอบคุณหลายๆจ้ะเขาไปบ้านตายายนอนหน้ากับรู้สึกว่าสนุกสนาน ก็ขอให้มันๆปังๆทุกคนทุกท่านพี่น้องจ๋าขอให้สมหวังเด้อผู้ใดฝันดีมื้อคืนก็ได้ก็ขอให้สมหวังเด้อในบายนี้เนาะปังๆจ้ะเศรษฐีใหม่ มากมายรับงานแล้วรับงานแล้วเนาะขอบคุณสิบดวงตาเปิดค่ะการมองเห็นในพ่อพันธุ์เด้อจะได้ขอบคุณมันหลายจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ้าเลิฟๆคุณแม่อุไรขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณมากมายนะจ้า แม่อุไรก็สวัสดีพี่มอจ้าขอบคุณจากใจจ้าแม่จ้าเลิฟมากมายขอบคุณหกดวงตาเปิดค่ะแดงอีหยังจ้า แม่ตุ่มติดแดงอีหยังแม่จ้าแม่ขอติดแดงซ้ำ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าแม่จ๋าของพองพันติดแดงใจแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับเนาะอัน คุณอันตายายนอนหน้ากับจับมือแม่ใหญ่ๆแล้วเนาะก็ขอบคุณหลายๆจ้ากอดกอด มากมายรับงานแล้วรับงานแล้วเนาะขอบคุณสิบดวงตาเปิดค่ะการมองเห็นในพ่อพันธุ์เลยจะได้ขอบคุณมันหลายจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ้าเลิฟๆขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดียายนิดเนาะแม่ตุ่มกับสวัสดียายนิดจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพ่อพันอ่านสื่อผิดกับขอโทษขออภัยเด้อคุณแม่ภาษาอังกฤษจ้าเลิฟมาก ออกจากอีหยังล่ะ ออกจากอันไล่ไล่ออกมาออกจากสายงานมากกับมานั่งถ่ากับเขาวกับน้ำก็จากจังสี่ละจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณมากมายคุณพ่อขอบคุณชมรมชาวบ้านมิตรจีดีทุกคนจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณพี่จันจ้า เนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่จันห่อข้าวต้มบ่ห่อบ่สวัสดีแม่พี่หนูจันจ้าแม่นวลก็สวัสดีหนูจันจ้าขอบคุณหลายๆจ้าแม่วิไลก็สวัสดีหนูจันนะจ้าสวัสดีคุณนวลจ้าเนาะแม่วิไลสวัสดีแม่นวลจ้าขอบคุณมากของมัดเด้อแม่เด้อข้าวต้มมัดแม่ยุพา เหลือไว้ให้พ้องพันจักสองมัดเด้อแม่เด้อเน็ตมุนค่ะเกี้ยวเกี้ยวก้อยเพื่อนไม่ได้จ้าแม่จ้าสองมัดสองมัดพี่จันสองมัดจากค่าใจห่อข้าวต้มลืมเลยบ่เป็นหยังพี่สาวขอบคุณมากมายจ้าแม่วิไลสวัสดีคุณหนูจันจ้าอบอุ่นหนาแน่นแม่จ้าพี่บ้านของอันติดแดงสตอรี่พองพันลบแล้วลบ พองพันติดก้อนสิติดโปรไฟล์อีกแม่จ้าพองพันลบคลิปออกเมื่อของมือนั่นเนาะ แม่มาขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีอ้ายคำชิดจ้าแม่นิสาสวัสดีอ้ายคำชิดเด้อจ้าเด้อแม่ตุ้มสวัสดีแม่เยื่อยายจ้าแม่เยื่อยายก็สวัสดีอ้อยทิพย์จ้าขอบคุณหลายๆจ้าแม่อ้อยก็สวัสดีแม่ตุ้มเช่นกันจ้าโอ้หลายจ้าสำหรับกำลังใจดีๆเนาะขอบคุณจากใจจ้าเนาะหักหักกอดกอดคือเก่าเด้อจ้าเด้อไปเบิ่งโทเมืองทาบรรยากาศก็สดชื่นเนาะบรรยากาศทุ่งนาสดชื่นขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าคุณแม่สุนทราชมเฉียวเนาะขอบคุณหลายๆจ้าคุณแม่จ้าเริ่มมากมายคือเก่าเมื่อเดิมจ้ะคุณแม่คนสวยปังๆเด้อแม่เด้อปังๆนะจ้าคุณแม่กับตัวน้อยหน่อยพี่น้องจ้ามาช้าดีกว่าไม่มาเมียนจะพี่ดิ้นเมียนจะพี่สาวเริ่มมากมายเริ่มมากมายมาสายดีก็บ่มาพี่สาวดีเนาะอีดีจ้ะ สิประมาณแม่อุไรกับสวัสดีแม่ยุพาจ้ะเกี้ยวก้อยก็แม่ยุไรไปก็ได้กับแม่ยุพาจ้ะเครือข่ายเดียวกันจ้าเครือข่ายกับบอดก็ได้ติดต่อได้เด้อแม่เด้อ ข้าวเหนียวไก่ย่างน้ำน้ำจิ้มเจียวคือเก่าน่ะล่ะบ่ต้องหาบ่ต้องรอจ้ะพี่น้องจ้าเขามาแล้วก็หยิบจับได้เลยเนาะถ้าพวกผัดกะเพราหรือว่าเป็นข้าวผัดผัดกะเพราตามสั่งก็ต่อก๋วยเตี๋ยวจังสี่ก็ต้องทาขอบสีฟ้าบ่เป็นหยังจะขึ้นขอบฟ้าก็โอเคจ้ะแม่จ้าเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อแม่จ้า นั่นล่ะจ้าลบออก ถ้าแม่ติดแดงอัน หลายๆจะหนึ่งชั่วโมงพองพันจบไลฟ์ทันทีพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจะเด้อขออยากปิดไมค์จ้ะพี่น้อง เนาะและรักจังซี่ล่ะจ้ะเป็นสาวโรงงานก็สิประมาณนี้แหละต้องไปเข้างานเข้างานก่อนเวลาหานาทีพี่น้องจ๋าเพิ่นสิรับงาน รับงานต่อจากพี่เพิ่นเนาะ งานทุกคนพี่น้องจ๋าผู้ใดอัน เล่นคดีเล่นคดีก็ขอให้ปังๆทุกคนเลยพี่น้องเด้อสำหรับไปนี่ไปละจ้ะเฮ็ดงานก็จ้ะโชคแค่หนึ่งชั่วโมงนะ มามอยทักทายผู้ใดมีผู้ใดมีส้มตำก็เอิ้นในพี่น้องจ๋ามื้อนี้สมุทรสาครก็อากาศครึมๆคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องจ๋า ติดแดงสสตอรี่คลิปใดบอกพองพันในเด้อแม่เด้อแนวแบบใดจ้ะพองพันสิบ่ได้ลง <laughs> พองพันสิบ่ได้ลงแต่ว่าของพองพันนี่ติดแบบว่าขอบคุณมากมายนะจ๊ะสวัสดีแม่อ้อยทิพย์จ้าเนาะแม่ดอกไม้กับสวัสดีแม่อ้อยทิพย์จ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณสิบดวงตาเปิดคาการมองเห็นพองพันพี่น้องจ้าเริ่มมากมายเริ่มมากมายไปจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะเด้อเนาะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะรักๆกอดๆจ้ะพี่น้องจ๋าเริ่มมากมายเริ่มมากมาย ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากมายคุณพ่อขอบคุณชมรมชาวบ้านมิตรจีดีทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณพี่จันจ้า เนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่จันห่อข้าวต้มบ่ห่อบ่เพราะว่าตอนนี้โปรไฟล์